ข่าวฝนล่าสุดวันนี้หนักแรงสมใจแน่ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันจันทร์ที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามที่โมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ แสดงให้เห็นว่าบริเวณประเทศไทยยังคงมีพื้นที่ฝนตกกระจายตัวเกิดขึ้นได้ทั้งหมด สี่สิบห้า จังหวัดซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำเลยไปจนถึงช่วงดึกในบางพื้นที่ซึ่งยังคงมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางแห่งแล้วตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นในทุกภาคจะเนื่องด้วยสาเหตุปัจจัยอะไรและฝนที่เกิดขึ้นจะตกหนักต่อเนื่องไปจนถึงวันไหนไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ประเทศไทยของเรายังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมในบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้โดยมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมเอาไว้ด้วยซึ่งจากอิทธิพลดังกล่าวส่งผลทำให้ในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ทั้งสิ้น สี่สิบหก จังหวัดได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางอุตรดิตถ์แพร่ตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์หนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมอุดรธานีมุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีราชบุรีกาญจนบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมกรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรี ตราด เพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูล โดยในวันนี้พื้นที่ที่จะมีฝนฟ้าคะนองมากที่สุดอยู่ที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง รวมถึงในบริเวณภาคเหนือและภาคใต้ ส่วนในบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตร หลังจากนั้นในช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในบริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ซึ่งได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศลาวตอนบน และประเทศเวียดนามตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน และอ่าวตังเกีย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ทั้งนี้นอกจากอิทธิพลดังกล่าว จะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งแล้ว ยังทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้น โดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ซึ่งจากลักษณะอากาศดังกล่าว ต้องขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฝ้าระวัง ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เฝ้าระวังอันตราย จากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วยค่ะ สำหรับชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยตลอดช่วง นอกจากนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยนะคะ และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ